อืม ลงใหม่น่ะ
กี่ตัวนะ
สามร้อย
<laughs> หงายท้องเลย หงายท้องเลย
เสื้อกล้ามเสื้อกล้าม โอ้สามร้อยกว่าตัวนะ ห
เฮ้ยสวยอยู่วะ
ู ยร่อนจ้อน อายุ what is it
สวยนะ อืม
มาแล้วมาแล้วโอ้โหหน้าร้อน นี่สินะหน้าร้อนของจริง <laughs> ของแท้เลยนะพี่นะ <laughs> ใคร เอาอย่างนี้แล้วกัน
อืมได้เลย อ่า
มาเถอะมาเถอะใครรอ ใครหาของรออ๋อหน้าร้อนหน้าร้อนนะพี่เดี๋ยวจัดให้เลยนี่ เฮ้ยแกแกน่ารักไปปะ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันนะ
อืมสวย
เอาเสื้อกล้ามไปขายดีกว่าทุกคนน่ารักน่ารักแบบนี้อุ้ยน่ารักจัง อุ้ย อ๋อ บอกเลยคุณพี่หายากนะเสื้อกล้ามอ่ะ
สวยด้วยนะ
อืมแล้วป้ายกระทิงนะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้รีวิวบ่อยๆ
สกินด้านหลังของตัว
โอ้ เธอดู
ขอดูหน่อยดิ สวยจังอ่ะ
แท้ปะ
ใช่
แท้เหรอ
เออ
<laughs> บอกเลยนะว่ารีบสั่งนะเพราะว่า
กุ้งรับเลยไหมพี่
ฮะ อะไรนะ
ไม่วันนั้นพี่กุ้งเขาถามไงบอกพี่กุ้งรับเลยไหมพี่ผมเอาตัวนี้แหละ
อ๋อพี่กุ้งเหรอ พี่กุ้งมาปะ ทุกคน
ให้เอาเข้ามาดู
กล้ามชาย
มาดูปะ
บอกให้เอาเข้ามาดู
เหรอ
ผมเอาตัวนี้แหละพี่
พี่เจน ใจเย็นๆ ไซส์หนู โอ้โคคาโคล่าไอ้ยะ อุ้ย พี่ป้ายนี้นะ กระทิงนะ กระทิงทำถึง กระทิงทำถึงเอางี้แล้วกันอุ๊ย ใครมาเชิญมาขอเข้าร่วมไลฟ์ฉันต้องไปปิด เบนซ์เบนซ์เดินไปปิดให้เขาหน่อยปิดนะ ปฏิเสธนะ เขาอาจจะกดผิดก็ได้
เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนเหรอพี่
<laughs>
เนี่ยแค่แล้วกัน
แล้วคือกระสอบหนึ่งจำนวนตัวเยอะมากนะคะเสื้อกล้ามเนี่ยพี่ยกไปพี่เปิดร้าน เป็นเจ้าของกิจการได้เลย โอ้ยแต่สวยสะอาดนะเป็นเกรด เอ นะคุณพี่นะ เสื้อกล้ามน่ารักน่ารักแบบนี้อุ้ย summer summer สุด ฮะ ถามแคร์ให้หน่อยอ๋ออ๋อ หนูไลฟ์แล้วมันเพิ่งตอบมา เออ หนูจะ
ไม่รู้
ไม่คือหนูอ่ะจะจะขอราคาโปร
อื้อหือจัดเลยตัวนี้
หนูจะขอราคาโปรให้ลูกค้า
ชายใส่ได้ไหมวะ เนาะ
รอเจ๊อนุมัติอยู่ไม่รู้เจ๊อนุมัติมายัง <laughs> รอเจ๊ใหญ่อนุมัติอยู่นะพี่ประธานรอประธานบริษัทอยู่
ตัวนี้สวยจัง
ท่านประธานมายัง ประธานยังไม่มานะพี่นะ ตอนนี้มีแต่ประเทือง <laughs> ประธานยังยังไม่ว่าง ประธานบริษัทมายังคะประธานบริษัท ประธานมายังเนี่ย หกพันเก้าพี่อะ
ใส่มาพี่มาใส่
จริงๆอะ ไม่รู้มันจะตอบอะไร พี่ใครรับลูกรีวิวส่งฟรีนะเอาได้เลย หนูจะมีตัวตัวถูกด้วยตัวถูกก็มีนะคะแต่มันจะคนละ คนคนละป้าย อันเนี้ยเดี๋ยวก่อนเต็มแล้วอันเนี้ยเป็นป้ายกระทิง เบนเอาอีกแล้วอะ เป็นป้ายกระทิงเป็นเกรด เอ นะ เอาไปลูกหนึ่งหกพันเก้า มันเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบตัวบวกลบเนาะเท่าเราเราเรานับรอบที่แล้วใช่ไหม ลูกหนึ่งมันประมาณสามร้อยห้าสิบตัวบวกลบคุณพี่เอาลูกรีวิวหนูส่งให้ฟรี ป้ายกระทิงชมพูค่ะป้ายกระทิงชมพูมีมี มีไม่กี่ลูกเองนะ ใครรับเอาเลยนะคุณพี่ขออนุญาตโชว์แล้วคือดูตัวนี้ดิอลังมากนะคะแทสนะนี่เลยจัดไป เสื้อกล้ามชายเกรด เอ ยู เอส ลงใหม่แล้วนะคะทุกคนขาสวยมาก หกพันเก้าร้อย นะทุกคนได้งานเกรด A นะคะ ราคาคือดีนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจำนวนตัวเนี่ยสามร้อยห้าสิบตัวบวกลบนะพี่ หารออกมาแล้วตกตัวละแค่ไม่กี่บาทนะพี่ดู มีแบรนด์ให้ลุ้นเหมือนเดิมนะคะออกมาออกน้อยต้องไปลุ้นนี่เลยใครเจอแบรนด์ดังๆแบบนี้คัดแยกทำกำไรได้นะคะส่วนตัวธรรมดาพี่จะขายราคาถูกๆก็ได้นะขายยังไงก็กำไรนะคะคุณพี่ดูหูหัวผ้าหางผ้าน้ำสองเอาไปคัดไปแยกกันอีกทีนะไอ้ตัวนี้อะไรอ่ะดูดิ วงเหรอหรืออะไร หน้าหลัง ทัวร์เหรอ เออ คะไซส์นะคะ S M L X L เลยคุณพี่จ๋าดูค่ะ สปันบ๊อบก็มา อู้ดูแบรนด์กีฬาก็มีนะคะ โอ้โห ดูตัวนี้นะ เดี๋ยวดูสกรีนหลังหล่อมากนี่เลย โห พี่กระสอบหนึ่งพี่ สามร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบนะ เดี๋ยวพี่เจนหารให้หนูหน่อยค่ะ สามร้อยห้าสิบหาร หกพันเก้าร้อย ให้หน่อย หรือใครจะเอาตัวถูกก็มีนะ ถูกกว่านี้ก็มีนะ แต่คนละป้ายนะพี่ อันนี้ป้ายนี้ ป้ายนี้แบบ ลูกค้า
สิบเก้าจุดเจ็ด
ตัวละ สิบเก้า บาท คุณพี่ ตัวละประมาณ สิบเก้า บาท คือป้ายเนี้ยลูกค้าต่างประเทศอะ สั่ง สั่งเยอะนะ แบบลูกค้าส่วนมากอาจจะส่งแบบลูกค้าต่างประเทศทั้งนั้นเลย ป้ายเนี้ยพี่
อืมได้แล้ว
ส่งต่างประเทศ ลูกค้าต่างประเทศเอา สวัสดีค่ะพี่โม อุ้ยพี่โมเอาเร็ว
พี่เจนผมฝากเอา
สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่โมเอาเร็ว
เอาตัวนี้
พี่โมเอาเร็ว พี่โม หกพันเก้า
เอาเปล่าอ่ะพี่กุ้ง
ไซส์เป็นพอดีเลย
ไอ้ ไอ้แคร์ใส่ราคาอะไร ห้าพันเก้า วะเนี่ย <laughs> ใส่ราคาผิดปะ พี่เจน
ไม่ใช่ไม่ใช่
บอกให้หน่อย พี่เจนจ๋า แคร์พิมพ์ราคามา ห้าพันเก้า บอก บอกให้หน่อยว่า พิมพ์น่าจะพิมพ์ราคา
ตัวนึง
ไหนอะ
ใส่ไม่ใส่ด้วย
มา นะมัน มันจะมีป้ายถูกกับป้าย ป้ายแพงหรอว่า มุก มุกขาย หกพันเก้า <laughs> ป้ายนี้เปิดป้าย หกพันเก้า บอกแค่หน่อย เปิดป้าย หกพันเก้า นะ คุณพี่นะ โอ้โห ฮาร์เลย์เดวิสัน โคตรจะหล่อเลยคุณแม่ดู ฮาร์เลย์เดวิสัน สภาพจบจบ สภาพจบจบครับผม ซันออฟครับ ซันออฟ สภาพจบจบไปครับแม่ โอ้โห ใครรับรีวิวเอาเลยนะกระสอบนี้ ได้ทุกตัวค่ะพี่ ย้ำนะคะ หัวผ้าหรือแบรนด์เนี่ยต้องลุ้นทุกกระสอบนะคะ คุณพี่ดูดิ หุยเก๋กูด พี่ต้นทุนตกตัวละ สิบเก้า บาทนะ ยกกระสอบไป สี่สิบห้า โลประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบ พี่ขายยังไงก็กำไรนะ ได้สภาพเกรด A นะคุณพี่ แต่ถ้าใครอยากได้ถูกกว่านี้มี มีป้าย ห้าพันเก้าร้อย นะ มีป้ายอื่น ห้าพันเก้าร้อย แต่ป้ายเนี้ยแบบเกรด A สภาพดี ราคาเขาก็เลยจะแพงกว่าป้ายอื่นหน่อยนะคะ นี่เลยเห็นไหม สวยๆ นี่ อุ้ยเอาไปขายแบบทะลงทะเลอ่ะพี่ ต่างชาติน่าจะชอบกันมากเลยนะเนี่ย ใครร้านอยู่แถวอ๋อพัทยาชลบุรีนะ โอ้แล้วไซส์ดีด้วย ลายสวย สีพื้นก็มีสกรีนก็มีนะ นี่ นี่ไปครึ่งลูกเองนะ หัวไปเยอะแล้วนี่ ดูดิสกรีนสวยๆดูสิเลย
อืม
หัวผ้าไปเยอะแล้วนี่ นี่โอ้โหดูดิอุ้ยเกรด A พี่ผ้าใหม่นี่เลยค่ะไหน ไหนสวยๆเลยพี่ตัวพวกเนี้ยพี่คัดทำกำไรได้สูงนะที่หนูโชว์อยู่อะ ตัวธรรมดาพี่ขายถูกหน่อยโอ้โหแชมป์ตัวนี้หล่อจัด ป้ายกระทิงนะคะคุณพี่งานตามหาเลยนะป้ายนี้ไม่ได้มาบ่อยไม่ได้มาเยอะ ตู้หนึ่งมาลูกหนึ่งมาสองลูกอย่างเงี้ยพี่ ดูดิ ไม่ได้มาแบบ เยอะนะพี่ไม่ได้มาแบบตู้หนึ่งสิบลูกยี่สิบลูกไม่ใช่นะ
โอ้ย
มาตู้ละลูกสองลูกแค่นั้น ใครจะเอารีบเอาปีที่แล้วนะพี่ค่ะส่งต่างประเทศหมดเลย หกพันเก้าร้อย ครับผมป้ายนี้ หกพันเก้าร้อย นะ อ่าตัวตัวถูกอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย พี่ ตัวถูก ห้าพันเก้าร้อย ป้ายเนี้ยปีที่แล้วหนูอะไม่ได้ขายคนไทยเลย ขายคนต่าง ต่างประเทศ ส่งออกต่างประเทศหมดนะไม่ได้ไม่ได้ประเทศอันนั้นนะพี่ประเทศอื่น <laughs> ต่างประเทศหมดนะ
เฮ้ยนี่สวยว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ ไอ้นี่นะ โอ้
สวยนะ
ใครเอาลูกนี้นะ ได้ทุกตัวนะลูกรีวิวส่งฟรีโอ้โหสวยจึ้ง โอ้พี่ปาตาโลโก้หน้าหลังนี่บิ๊กแบบนี้ โอ้แล้วเกรด A พี่ผ้าสะอาด โอ้เล็ดภาพสะอาดผ้าสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนี่ โอ้พี่สวยอะ ใครรับลูกนี้จัดเลยนะผ้าอย่างดีเลยครับ ผ้าสะอาดผ้า โอเคเลยนุ่มใส่สบายนะคะ นี่ ลายสวยๆก็ไปคัดแยกโอ้ดีซีอีกโหพี่ดูดิ เฮ้ยหัวผ้าแบบ เยอะมากนะกระสอบนี้ใครเอาเอาเลยนะพี่ มาเลยมาเลยเดี๋ยวให้น้อง ช่วยกันใส่ไม้แขวนนะ <laughs> เหมือนไอตัว เอ ไอ เลยวะไอตัว เอ ไอ ที่มันชอบมาพูดอะ เนี่ย ไซส์แบบว่าไซส์โอเคเลยนะคุณพี่ดูหนูจะโชว์ให้ดูสกรีนดีนะ สีพื้นมีไหมมีค่ะ โชว์ทุกตัวได้เลยคุณพี่โอ้โหดูนี่ตัวนี้สกรีนอย่างสวย หู สกรีนสวยเลยครับลูกนี้ลดนะนี่ เฮ้ยแก ใครขายแถวพัทยาชลบุรีทะเลนะฝรั่งฝรั่งน่าจะ ชอบกันเลยนะนี่ โอ้ไหนมาอีกตัวหนึ่งครับ เฮ้ยดูครับ สวยผู้หญิงก็ใส่ได้นะเอาจริง ใครรับเอาเลยนะพี่สามร้อยห้าสิบตัวบวกลบตกตัวละสิบเก้าบาท ขายยังไงก็กำไรโอ้ตัวนี้โล่มาก สีเหลืองมันจะมีแบบสกรีนแบบเนี้ย พี่เอาไปคัดนะตัวสวยหน่อยพี่อาจจะขายตัวละเอ่อเนี่ยตัวหัวผ้าได้หลักร้อยอยู่แล้ว หัวผ้าเนี่ยพี่ขายได้หลักร้อยนะ ตัวธรรมดาลายธรรมดาพี่อาจจะขายแบบตัวละห้าสิบบาทก็ได้ เออ ส่วนตัวที่เป็นธรรมดาเลยพี่อาจจะขายสามเก้า สามตัวร้อยหรือตัวละสามสิบบาทก็ได้นะ ขายแบบตัวธรรมดาตัวหางอ่ะโอ้โห The North Big Logo แก กระสอบนี้แบบ นี่ยังรื้อไม่หมดกองเลยอ่ะ
พิงว่ะพิง
เฮ้ย Pink Floyd
<laughs> สวยเลย
แก Pink Floyd ก็มา Pink Floyd ครับสวัสดีทุกคนนะคะสวย ป้ายเนี้ยสวยอ้าวรับแล้วนี่อ่ะพี่อะไรนะพี่
ใช่ป่ะพี่เจ
พนมพร แอดมินแอดมินดูพี่พนมพรให้หน่อยครับพี่เอ็มหกพันเก้าป้ายนี้นะ
จบแล้วเหรอ
ป้ายนี้หกพันเก้ากางเกงกีฬาผู้หญิงล้วนไม่มีเลยพี่กางเกงกีฬามีแต่รวมชายรวมหญิงในกระสอบเดียวกันนะ หญิงล้วนไม่มีเลยโอ้โหน้องจอโอ้โหอะไรเนี่ยยังไม่หมด จอ
จบแล้วที่ฝันไว้
น้องจอ
จบแล้วที่ฝันไว้
โอ้ไนท์ big logo Pink Floyd โอ้โหไนท์ดูพี่โอ้โห my god
หัวน่ารัก
หัวผ้าต้องลุ้นทุกลูกนะพี่แต่ลูกนี้ออกออกเยอะมากเลย สีพื้นก็มีสีพื้นธรรมดาพี่อาจจะไปขายตัวละสามสิบบาทก็ได้นะคะ เอาราวมาให้พี่สองราวเลยนะ ตัวสกรีนอะเนี่ยเนี่ยสกรีนฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยพี่อาจจะขายเอ่อตัวละห้าสิบบาทหรือตัวละสี่สิบเก้านะคะ ฟอนต์นะ ส่วนสกรีนสวยๆ หัวผ้าโอ้โหได้หลักร้อยพี่
โอ้ยฮัลโหล
ตามไปซื้อลูกค้าสิ
ที่ไหนครับ
ลูกค้าขายอยู่ที่ไหนเด็กๆจะได้ตามไปอุดหนุนโหพี่ดูไนท์ตัวนี้อาจจะเป็นบางตัวอาจจะผู้หญิงก็ใส่ได้นะพี่ ไนท์สวยมากแล้วดูตัวนี้ มิกกี้โอ้น่ารักมาก เกเลิศเฮ้ยดูดิน่ารักพี่ อย่างที่หนูบอกอ่ะพี่อย่างตัวธรรมดาพื้นๆอ่ะบางทีพี่อาจจะขายแบบ อ่าสามสิบบาทหรือยี่สิบเก้าบาทอย่างเงี้ยขายไอ้นี่ไปเลย ถ้าเจอทรงผู้หญิงติดมาอย่างเงี้ยขายยี่สิบบาทก็ได้นะพี่บางทีมันติดมาบ้างแต่มันไม่ได้เยอะนิดนึง อันนี้ต้องเอาข้างหลังปะ เออปะ หรือว่านี่ไง เดวิสัน
แล้วแต่มุชอบเลยครับ
แทสอะแทสอยู่ไหนแทสมาสิ
ผมให้
<laughs> โอ้ยพี่ลูกนี้แตกแตนมาก แต่หนูบอกเลยนะว่าป้ายเนี้ย หนูแบบ มีลูกค้าประจำ อ่ะพูดเลยแล้วกัน พม่า เดี๋ยวจะภาพว่าเป็นอะไร <laughs> ลูกค้าพม่า เอาตลอด ปีที่แล้วนี่คือ เขาเอาหมดอะพี่ ปีนี้มา คนไทยเรา จะเอาก็เอาเลย ไม่ใช่ว่าไม่ขายนะพี่ขายแต่บางทีหนูไม่ค่อยได้รีวิวไง เปิดไปทีนึงลูกค้าก็สั่งแล้ว ลูกค้าก็เอาตลอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอ้สีแดงใส่ตุ๊จีนค่ะ ลูกนึงนะพี่สามร้อยห้าสิบตัวบวกลบนะ พี่เอาไปคัดนะ สมมติพี่คัด เอ่อ ได้สักสองร้อยตัวอย่างเงี้ย ก็กำไรละ ที่เหลืออย่างเงี้ยขายถูกๆก็ได้นะ อย่าไปซีเรียสแล้วนะ เพราะว่าลูกหนึ่งจำนวนตัวเยอะมากจริง เฮ้ยอันนี้แบบทะเลสุดๆเลย ทะเลทะเลเลย ต้นมะพร้าวเลย อุ้ยอันนี้ก็หล่อนี่ นี่ เฮ้ยแกไอติมน่ารัก โอ้ยลายเสือก็มาทุกคน นี่สีแดงตรุษจีนพอดีเบอร์ยี่สิบนะ ตัวนี้เบอร์ยี่สิบ สกรีนยังแน่นอยู่เลยคุณพี่ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะ สภาพเนี่ยยังดีอยู่นะคะสำหรับป้ายนี้นะ มันมัน มันเลิศ โชว์ให้ดูทุกตัวเลยคุณพี่ หนูไม่ได้รีวิวบ่อยนะ งานมีไม่เยอะนะคุณพี่ถ้าเป็นป้ายเนี้ย ป้ายอื่นน่ะก็มี รวมๆกันแล้วอ่ะหนูมีประมาณยี่สิบลูกเสื้อกล้ามนะ แต่ไม่ใช่ป้ายนี้ป้ายเดียวมันรวมกันหลายป้าย ใครจะเอาป้ายเนี้ย ให้รีบสั่ง ไซส์ดีนะ ไซส์โอเคนะ โอ้ตัวนี้เป็นคอเต่าสวย ไซส์เขาโอเคเลยพี่ เนี่ยบางตัวอาจจะเป็นแบบทรงแบบผู้หญิงนะ มีติดมาบ้างนะพี่ หนูเจออยู่ เจอก็บอกว่าเจอนะพี่นะ ไม่ไม่ ไม่กักเลย เพราะว่าโชว์ทุกตัว ป้ายขอป้ายเขียนว่าอะไรอะ ป้ายเขียนว่าอะไร เมน เออ เห็นไหม บางทีป้ายอะเขียนเมนมาก็จริงนะพี่ แต่บางทีเจอของผู้หญิงปนมาบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เกิดขึ้นได้อยู่แล้วพี่ กระสอบมือสอง แต่หนูแจ้งไง หนูจะแจ้งเลย
อ่ะเสีย
เพื่อ เพื่อลูกค้าเอาไปจะได้ไม่ตกใจ
เสียไปโผล่ในบ้านก๊อฟถามฮาวายเท่าไหร่
ฮาวายหมื่นห้าห้าเสีย อุ้ยดูดิ เก๋มากตัวนี้ เสียอยู่ในนั้นน่ะ ตัวนี้เป็นมีหมวกค่ะ น่ารักมาก
นี่เสียโผล่พลาดของก็
อืม <laughs> อย่างที่หนูบอกนะพี่สมมติพี่คัดเอาสักสองร้อยตัวอย่างเงี้ยพี่ก็กำไรแล้วนะลูกหนึ่งสามร้อยห้าสิบตัวเนี่ย อีกอีกแบบร้อยห้าสิบตัวมันไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยพี่ขายถูกๆไปก็ได้นะยี่สิบบาทก็ได้นะ เออเอาตัวที่มันแบบเออมันมันมันโอเคพี่จะขายแบบสี่เก้าห้าเก้าห้าสิบบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าต้นทุนมันสิบเก้าต้นทุนมันสิบเก้าบาทเนี่ยทรงผู้หญิงติดมาพี่ขายยี่สิบบาทได้เลยนะ หายใจไม่ทัน หูพอปะเนี่ย โอ้ราวแขวนไม่พอพี่หัวผ้าลูกนี้ ออกแบบ สะบระหึ่มมาก เป็นเปลี่ยนใช่ไหม อ่ะ หุยมันเยอะมากเลยนะ อุ้ย ทำไมอ่ะ ราวผ้าเนี่ย โอ้ my god นี่ไงโคคาโคล่า เธอ โอ้โห มา จัดไปโอ้โห my god เยอะมาก <laughs> เนี่ยพี่มันหนูเจอทรงผู้หญิงติดมาด้วยนะ
ขยับเข้ามาอีก
บางทีมันมีบ้างแหละแต่ลูกที่แล้วอ่ะลูกที่แล้วไม่มีเนาะลูกที่เราเปิดลูกที่แล้วเนาะ บางลูกอ่ะพี่แต่ก็แจ้งเลยนะแจ้งแจ้งเลย เพราะว่ากระสอบเนี่ยทุกกระสอบมันนำเข้าอัดอัดมาจากต่างประเทศเนาะบางลูกอาจจะมีหรือไม่มีมีเยอะมีน้อยแจ้งไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้ยอ่านคอมเมนต์หน่อยนะค่ะว่าอะไรเนาะ ราคา หกพันเก้าร้อย ครับผม หกพันเก้าร้อย นะ ส่งลาล่ามาเลยได้เอ้าพี่โมพี่โมรับหนึ่งลูกส่งลาแล้วพี่โมไม่รับลูกรีวิวไปแล้วเรียกตั้งนาน เบนซ์จะได้ตามไป ร้านพี่โม <laughs>
มีไลน์ทักทักหาได้ไม่ต้องตาม
อ๋อโอเค พี่โมรับลูกใหม่อะ ใครจะรับรับเลยมีมีไม่เยอะนะพี่
พี่โมไม่เข้ามาเหรอครับ
พี่โมไม่ว่างมาคือเสื้อกล้ามเนี่ยตอนนี้มันขายได้อยู่แล้วพี่ร้อนขนาดนี้ <laughs> โอ้ ยู เอส เอ ร้อนมากคือบอกเลยว่าร้อนจริง เฮ้ย โอ้ย ร้อนแบบหืมนะ นึกว่าซ้อมอยู่ ไม่ได้ซ้อมนะ <laughs> ไม่ได้ซ้อมเลย ของจริง โอ้ยร้อนเนี่ยพี่หนูเจอทรงผู้หญิง สมมติทรงผู้หญิงติดมาสักสามสิบสี่สิบตัวอย่างเงี้ยพี่ก็ขายยี่สิบบาทไปแล้วกันนะ <laughs> เผื่อไว้เผื่อไว้
เยอะขนาดแถมไปก็ได้
เออ
เยอะขนาดนี้
บางทีมันก็เจออ่ะพี่บางทีมันก็ไม่เจอบางทีก็มีไม่มีอ่ะเออ
แถมไป
โรงงานเขาก็ใส่มาเนาะ
อืม
เดี๋ยวหนูเป็นเจ้าของโรงงานเดี๋ยวหนูจะบอกลูกน้องว่าเออไม่ต้องใส่ <laughs> โรงงานน่ะพี่บางทีมันก็ใส่ โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยนึกว่าหมดแล้ว
โอ้ยเหนียว
เบนก็ บางทีอะนะ
สวยแล้ว
บางทีอะไม่ใช่เธอก็ดูหน่อยเพราะตัวที่มันยาวอะมันก็ต้องอยู่ข้างล่างอะอยู่อยู่เก็ตปะ
ไอ้เหมียวเรียงนะตรงนั้นอะ
เอออยู่เก็ตปะ
เหมียวเรียงไว้ตรงนั้น
ถ้ามันยาวอะอยู่เก็ตไหมเนาะ
อืม รู้ยัง เหมียวดูรู้ยัง นี่ลงคออ่ะ
มันยาวแล้วมันก็จะปิด ปิดทั้งล่างไงยู
ดีซีมีหรือเปล่า
เออ ดี ซี ก็มีไงยูเอ้า
เนี่ย
ดีซีมีอีกตัวหนึ่งครับผม
มีตัว
ดี ซี เออมาเลย
อยู่กับตา
ดี ซี ดี ซี ตาบอกผมเพิ่งมาใหม่ผมไม่รู้จัก ดี ซี พี่ ดี ซี คืออะไร ผมรู้จักแต่ ซีดี
พอมันเห็นมันก็ยักพยักหน้าอย่างเดียว
ผมรู้จักแต่ ซี ดี นะโอเค
อืม
<laughs> อุ้ย เอช เอ็ม ก็มาสีพื้นแต่เป็น เอช เอ็ม ผ้าอย่างนุ่มเลยจ้ะ ค้าว่าเลย อ๋อเบนเบาได้เบาเบนเอ้ยพี่โจ๊ก
พี่โจ๊กอีกแล้วเหรอ อะไรพี่
อืม
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนี่
<laughs> สติกเกอร์ยังอยู่ค่ะ
ขายก็แบ่งมาไม่ได้โกรธ
อะไร
พี่โจ๊ก
<laughs> ขายอะไร
เสื้อ
อีกแล้วเหรอ อันนั้นก็
แขวนหน้าร้าน
แขวนไว้ทำอะไร
แขวนเบื่อแล้วก็เอามา
เออแขวนให้ฝุ่นจับทำไมล่ะลุงมาแล้ว เอามาขายให้เบนซ์นี่
หรือให้ผมไปหาหน้าร้าน
<laughs> จะบอก โอ้ยพี่โคคือเยอะมากเดี๋ยวนับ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 ใหม่อีกที
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยกล้าไปเท่าไหร่พระรามสอง
เฮ้ยเหมียวพี่นึกว่าหมดแล้วไม่หมดอีกเหรอ
พี่โจ๊ก
โอ้ย
หน้าร้อนด้วยเอาไปสักลูกนึงพี่โจ๊ก
my god หุยพี่จำนวนตัวอลังมากเลยอะแต่หนูเจอติดผู้หญิงอยู่นะ เดี๋ยวขอนับก่อนว่ามีกี่ตัว เนี่ยหนูเจอของผู้หญิง เดี๋ยวนับให้
พัดลมผมเก็บไว้ให้แล้วนะ
อุ้ยสวย
พัดลมพี่โจ๊กเก็บไว้ให้พี่โจ๊กแล้ว
เฮ้ย น่ารักอยู่เลยจ้าสกรีนแบบนี้พี่คัดคัดอีกทีนะ เดี๋ยวหนูให้น้องนับอยู่มันได้กี่ตัวลูกเนี้ย ลูกที่แล้วได้สามร้อยห้าสิบ
ปกติรีวิวประมาณยี่สิบนาทีพี่
โอ้พี่รีวิวเสื้อกล้ามทีขา ขาล้าไปหมดเลยอะ
เอส เอ็ม
อืม ขอนับก่อน
นี่ใครเอฟอันนี้ พี่จะไปขายที่ไหนเนาะ
สีพื้นก็มี
ซื้อใส่สักเนาะ ขายไหมครับพี่
ลูกค้าอยู่ที่ไหนไม่รู้ยังไม่เห็นเลย โอ้ย รีวิวจนหน้ามืด ให้พี่มีแขวนโชว์หน่อยเพิ่งมาค่ะราคาตัวนี้อยู่ หกพันเก้าร้อย คุณพี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนูขอนับก่อนว่ามันได้กี่ตัวนะแล้วเดี๋ยวหนูจะแจ้งอีกที
ขายไว้ก่อนพี่โจ้ผมไปหาวันไหนก็วันนั้นแหละ ใช่
โชว์ทุกตัวเหมือนเดิมค่ะร้านหนู แต่พี่หนูเจอมันติดผู้หญิงมา เดี๋ยวหนูจะลดราคาให้เอางี้หนูเจอติดผู้หญิงมา เดี๋ยวหนูขอนับก่อน ลูกที่แล้วมันไม่ติดแต่ว่าลูกเนี้ยมันติดอะ ติดมาบ้างแหละไม่ได้แบบไอ้นี่หรอก เฮ้ย ลูกที่แล้วไม่มีลูกนี้มันมี งงอยู่
บางคนเขาก็ผู้ชายผู้หญิงขายได้
ไม่บางทีอ่ะพี่บางทีโรงงานอ่ะมันชอบแบบ เป็นอย่างเงี้ย นับอยู่แป๊บนึงนะ
อันนี้อะไรวะ
นับก่อนนับก่อนว่าจำนวนตัวเท่าไหร่ จะเป็นลม <laughs> เยอะจัด เยอะจัดทุกคน แล้วคือร้อนเนาะ ร้อนมากแหละเสื้อกล้ามนี่แหละเหมาะที่สุดนะตอนนี้ My God โอ้ตัวนี้หล่อมาก
อื้อหือ
ดู สกรีนแบบเรือ
อืมสวยวะ
เรือมาเลย
ลูกค้าคนไหนอะ
เนี่ยพี่เยอะไหมล่ะ ลูกนึงเนี่ย เต็มร้านแน่แหละ เฮ้ย ทะเล
นี่ตัวนี้สวยวะ
อืมเนี่ย
มีบ้องเหรอ
สกรีนสวยๆคัดแยกเอานะสีพื้นก็ขายถูกหน่อยนะคุณพี่นะ เอาอย่างนี้ เอาไปขายกัน ไวๆช่วงนี้ไม่ต้องคิดเยอะหุ้ย เอ็น บี เอ รอหนูนับเสร็จก่อนแป๊บหนึ่งหนูจะคำนวณให้ เนี่ยหนูเจอทรงผู้หญิงอะติดมา อยากจะ เป็นลมก่อน <laughs> แล้วปิดพัดลมด้วย โอ้ย สู เอออ้าวนับนับไม้พี่เลยกี่ตัว ยังไงก็คุ้มจ้ะ เลิศเลิศแบบนี้ โอ้ย กำลังนับอยู่นะทุกคน รอแป๊บ ป้ายกระทิงชมพู แม่เอาป้ายมาตรงกลางให้หน่อยสิ
สามร้อยสามสิบสอง
อ๋อได้สามร้อยสามสิบสองตัวโอเคใครสนใจแคปมาเลยนะคะ